ร้านเราถ้าเราอยู่ไกลจะมาบ่อยๆได้ไหม
ได้ค่ะค่ะ
จะรบจะรบกวนน้องน้องน้องเบนใช่ไหม
น้องเบนค่ะ
จะรบกวนใส่ความมาบ่อยๆกลัวจะเหนื่อย
ไม่เป็นไรเลยค่ะสามอย่างนี้ใส่ได้นะคะ
แต่เพียงเดียวไม่เอานะ
กระเทียมเจียวไม่เอาค่ะ กินแล้วอีกชามนึงละคะ
อีกคำเหมือนกันมาเป็นน้อยเหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะกระเทียมเจียวไม่เอาเหมือนกัน
ครับตอนนี้ถึงก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะครับ อยู่ที่สุขสวัสดิ์ยี่สิบเจ็ดนะครับ จากปากทางเดินเข้ามาก็ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับถ้ารถเมล์ลงบางปะกอกก็เดินมาหน่อยเดียวนะฮะไม่ต้องไปรอรถเมล์สามเจ็ด เพราะเดินมาถึงก่อนนะครับนะฮะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยบุฟเฟ่เนี่ยว่ามันจะอร่อยหน้าซอยจริงหรือเปล่าแล้วเราต้องมาลองกินดูนะครับ
มันตั้งคิวอ่ะคือลูกค้า
อ่า ครับ มีร้านเยอะมากเยอะมากเลยนะครับวันนี้ นะคนที่วันอาทิตย์ด้วยนะครับ
แต่แค่ว่าบางทีมันหาทันแจกเบอร์อะไรไปตั้งแต่แรก
วันนี้ลูกค้าเยอะนะครับ คิวใกล้ถึงคิวที่แปดใกล้ถึงแล้วนะครับ
แม่ค้าสวยน่าคนเยอะ
อ่าแม่ค้าสวยน่ารักคนยังเยอะ แม่ค้าคนไหนคนคนไหนชื่อเบนครับ อ๋อชื่อเบนใช่ไหมอ๋อ แล้วก่อนโทรมาที
เล็กไม่ผักค่ะ
แม่ค้าสวย
แล้วน้องขายดีเงินเก็บที่ไหนนะน้องเบน
ขายของ
ขายดีขาย
<laughs>
เดี๋ยวบุฟเฟ่ต์นี่ไม่อิ่มมาเติมได้ใช่ไหมฮะหรือยังไง เติมเลยฮะ
แม่ค้าสวยอ่ะ
โทษนะครับ
พี่ขาล้าง
โทษนะครับ
ให้เขาหน่อย
ครับเราไปตามมาหนึ่งก้อน
นำมาหนึ่ง
ก้อน
น้ำมารอสักครู่ค่ะ
แล้ว ปกติที่นี่เปิดทุกวันไม่วันหยุดใช่ไหม เปิดทุกวันไม่ปกติอ่ะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหม
ทำสดลูกค้าหยิบได้เลยนะคะ
เราช่วงโควิดร้านร้านน้องเปิดหรือเปล่าครับหรือว่าปิด คือว่าร้านได้ปิดเดือนครึ่งร้านได้เปิดแล้วป่ะ อ๋อเปิดแล้ว แต่นั่งไม่ได้ไง นั่งไม่ได้
น้องไม่เอาค่ะ
ขายดีมากวุ่นวายสุดๆ
ใช่ใช่ค่ะ น้ำมาแล้ว
ขายดีมากวุ่นวายสุดๆ
เห็นเห็นน้องตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวปากซอยทำไมแล้วหน้าซอยทำไมทำไมถึงตั้งไม่เอาชื่อปากซอยแทนน่ะ
หน้าซอยค่ะ
แต่มันไม่เกี่ยวกับปากซอยมันมันสะดุดตากว่าสะดุดหูกว่าตอนแรกงงนะ
อ๋อ
ไม่ได้
มันเป็นแบบกำกวมอะค่ะ
กำกวมใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ให้วัดไหนตั้งชื่อให้นะ เออเพราะชื่อแปลกๆไงเอ๊ะปากซอยเลยหน้าซอยวะเนี่ย
หน้าซอย
นะฮะ
แบบอยู่หน้าซอยเลย
แล้วแล้วถ้าเราถูกใจจะมาบ่อยๆได้ไหม
ได้ค่ะค่ะ
จะรบจะรบกวนน้องน้องน้องเบนใช่ไหม
น้องเบนค่ะ
จะรบกวนใส่มามาบ่อยๆกลัวจะเหนื่อย
ไม่เป็นไรเลยค่ะสามอย่างนี้ใส่ได้นะคะ
กระเทียมเจียวไม่เอานะ
กระเทียมเจียวไม่เอาค่ะ กินแล้วอีกชามนึงละคะ
อีกชามเหมือนกันมาเป็นน้องเหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะกระเทียมเจียวไม่เอาเหมือนกันไหมคะ
ครับ
ต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวจะกิน
ถ่ายก่อนครับดูวิดีโอนะครับ ชามละห้าสิบบาทไม่อิ่มเติมใหม่ได้แต่ปริมาณเขาเยอะนะครับ เมื่อกี้ลองชิมน้ำดูแล้วออกหวานหวานถ้าคนชอบหวานก็ถูกใจนะฮะถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมนะน้ำส้มเอานะครับ
อร่อยอยู่
มากับน้องแล้วสองชามนะฮะ
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
แต่น้องบอกอร่อยอยู่นะฮะแต่แต่ผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะครับน้องเห็นน้องเบนกับน้องลุงบอกว่ากำไรไม่เยอะก็สายว่ายอดจำนวนมากนะฮะเดี๋ยวลองกินดู
มาก คนต่อคิวเยอะเลยอ่ะ
คนต่อคิวด้วยฮะนี่ดูคนต่อคิว มีคิวยาวเลยนะครับ แมนมองกล้องหน่อยเออ
น้องเขาสวย
น้องน้องเขาสวยไอ้หน้าซอยระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับชามก๋วยเตี๋ยวกันกับหน้าคนกินใครใหญ่กว่ากันนะฮะ ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับ จะมาเต็มชามล้นเลยนะครับเนี่ยเป็นเส้น กึ่งสำเร็จนะครับ อ่าครับผมเราลองดู